ครับวันนี้นะครับมาดู สัตว์เศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับ ก็คือควายควายไทยนะครับ ตอนนี้มีอยู่ สามสิบ ตัวนะฮะ เป็นเครื่องตัดหญ้าที่ดีนะครับสำหรับ ชาวสวนนะครับสวนสวนผลไม้นะฮะ มีแม่อยู่ ยี่สิบ นะมีตัวผู้อยู่ประมาณ สิบ ก็ต้องขายออกนะครับ ทำไมถึงบอกว่าดีนะฮะ หนึ่งก็คือเลี้ยงง่ายนะครับกินได้กินหญ้าได้ทุกประเภทนะครับ นะแล้วก็ ทุกปีนะครับก็จะให้ลูกนะฮะตัวแม่ก็จะให้ลูก ปีละหนึ่งตัวนะฮะ ขายลูกก็ได้นะครับใน ราคาหลักหมื่นต้นๆนะฮะ ถ้าเราเลี้ยงอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับก็จะขึ้นมา สองสามหมื่นนะครับ ปีหนึ่งสมมุติเรามียี่สิบแม่เนาะ ก็ มีลูกยี่สิบตัวนะครับก็ได้ก็ได้เงินแสนเลยนะฮะ ราคาของสัตว์ใหญ่นะครับของวัวของควายก็ดีอยู่นะครับ เป็นอะไรที่ เลี้ยงง่ายนะครับเหมาะสำหรับ ฟาร์มหรือสวนสวนผลไม้นะครับที่สามารถที่จะนำไปเลี้ยงคู่กับ ต้นผลไม้ต่างๆตอนนี้ก็คือเลี้ยง คู่กับปลูกส้มโอปลูกมะม่วงเงี้ยนะครับ แต่สิ่งที่จะต้องมีให้เขานะครับก็ก็ก็คือบ่อน้ำนะฮะ เขาชอบในการที่จะลงไปเล่นไปแช่ในน้ำนะครับ ก็ เลี้ยงง่ายนะ ครับผม ตอนตอนเช้านะครับก็มาปล่อยเขาให้มากินนะครับแล้วก็ ตอนเย็นนะฮะก็มาไล่เขาเข้าคอกเข้าเล้านะครับ เขาก็จะมีจ่าฝูงอยู่ตัวหนึ่งนะก็ดูที่จ่าฝูงเอา ที่เขาอยู่ตรงไหนให้เขามัดอยู่ตรงไหนนะครับฝูงก็จะอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ไปไหนไกลนะ ครับผมก็ประประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยววันหลังจะมาแชร์อะไรให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากกด ซับซับ Subscribe ฮะช่อง YouTube ด้วยนะครับกดแชร์กดไลค์กันได้นะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ